Happy birthday สวัสดีครับทุกคนฮะ ตอนนี้จะมาถอย iPhone 17 ใหม่นะฮะ เซอร์ไพรส์แฟนนะครับ ซื้อให้แฟนวันเกิดวันนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไป ช็อปทูกันนะครับ ตอนนี้จองเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ซื้อมาแล้ว iPhone 17 Pro Max นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อ สิบเจ็ด ให้แฟนบ้างนะครับ อ่ะ ไปซื้อกันครับ มาแล้วครับช็อปทรูครับทุกคน
เชิญหมายเลข
ได้แล้วครับทุกคน นี่สีนี้เลยฮะ โอ้ย สวยนะเนี่ย ได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราแกะกล่องกันครับ ทุกคน อื้อหือ สวยมากเนี่ย สวยนะเนี่ย อืม ชอบ อันนี้ใช้ สิบเจ็ด ถ่ายนะครับเนี่ย อืม ใส่ Type C ครับ มีสายชาร์จที่แถมนะฮะ โอ้ สวยสวยสวย ใช้ได้เลย
เชิญหมายเลขหก
ไอเช็คร้อยหลอกเครื่องเรียบร้อยนะครับ
ศูนย์
ร้อยเรียบร้อยครับ
สองศูนย์ที่ช่องสามค่ะ
เสือเป็นมาได้ <laughs> เช็คกล้องดูครับทุกคน เขาบอกให้เช็คกล้อง อืม ยังยังยังต่อ ด้านหลัง นี่กล้องครับ กล้องเลขคูณสองนะฮะ อืม กลับกล้อง นี่ที่ผมถ่าย นี่ เอาสิบเจ็ดถ่ายเลย เอาดูวิดีโอบ้าง วิดีโอ เอาเป็นแนวนอนได้นะครับ แนวตั้งได้ ด้านหลังได้ โอ้ โอเคเลย ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย เดี๋ยวเคสนี้ใส่ไปด้วยครับทุกคน ใส่ไปเลยครับ นี่
กันเนาะ
อื
นี่
ม สวยเลย อืม กันไว้ก่อนเนาะ
กันไว้ก่อน
ได้แล้ว สวยเลยเนี่ย
Thank you.
อือหือ เออ สวยดีนะเนี่ย อืม ใส่เคสนี้ก็สวยดีนะเนี่ย มีขาตั้งให้พร้อมนะฮะ อืม ได้เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันนะฮะ เซอร์ไพรส์วันเกิดปีนี้ครับ ปีนี้ซื้อ iPhone 17 ทั้งสองเลยนะครับ ทั้งผม เจ็ด Pro Max แล้วก็ เจ็ด รุ่นนี้เลย สีม่วงสวยมาก จะไปให้แฟนนะครับ iPhone เซอร์ไพรส์แฟนเนี่ยทุกคนนะ นี่จิบไวน์อยู่ครับ Happy Birthday
อย่างนะ
iPhone ใหม่
ของตัวก็
<laughs> ก็เปิดดูกัน
ไหนอะ
เออเปิดดูกันเปิดดูกัน
โบเตอร์ อ้าวผมมีอย่างเลย อ้าวแล้วเครื่องมันไปไหน
เอ๊ ซื้อเคสก็อย่างพร้อมเลย
อ้าวได้ค่ะ อ้าวเอามาใส่ตอนไหน
เออ อ๋อ
เอาคนเจ้าอ่ะ
โทรศัพท์ใหม่แล้ว iPhone สิบเจ็ด
ซื้อเคสหรือเปล่า
กินข้าวกินข้าว งามวะ
สิบเจ็ดอะไรเนี่ยสิบเจ็ดเนี่ยนะ
เออ แล้วเคสเป็นไงบ้างงามบ้าง
แอบอยู่
โอเค
ค่ะนุว่าจู้ไว้อะ